ก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมในเกม Minecraft นะครับ วันนี้ก็เป็น อี พี ที่สี่แล้วนะครับ ก็หลังจากห่างหายไปนานนะสำหรับเกม Minecraft ก็วันนี้เนี่ยผมจะมาอัปเดตให้ดูนะครับ ว่าสิ่งไหนที่ว่าผมสร้างเข้ามาเพิ่มนะหลังจากที่ผมห่างหายไปนานมากสำหรับ Minecraft สร้างเมือง อี พี ที่ห้า เอ้ย อี พี ที่สี่นะก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ว่ามีสิ่งไหนที่ผมได้เปลี่ยนแปลงไปบ้างหลังจากที่ผมห่างหายจากการเล่น Minecraft ไปเกือบปีนะครับ ก็ผมไม่ได้เลิกเล่นไปนะ แต่ว่าคือช่วงที่ผ่านมาเหมือนที่ผมลงในคลิปล่าสุดนะที่ผมบอกไปว่ามันมีหลายอย่างนะครับที่ต้องทำก็เลยไม่มีเวลาได้ลงคลิปเลยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นี่จะมาอัปเดตสิ่งปลูกสร้างนะทั้งหลายนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็เริ่มมืดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราขอนอนก่อนแล้วกันนะ ก็มีหลังคาอะไรแบบนี้ก็ทุกคนน่าจะรู้แล้วนะครับ หรือยังไม่รู้ผมไม่แน่ใจนะหมูผมไม่ได้เล่นนานมาก ก็ผมทำเป็นเอ่อหลังคาใบไม้นะให้ความร่มรื่นนะครับ แล้วก็กันฝนได้ด้วยนะ ใบไม้มาครับมันกันฝนได้ด้วยท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวนอนก่อน ก็ในบ้านก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ แต่ว่าส่วนที่อัปเดตเข้าไปเพิ่มเนี่ยคือ ผมทำการสร้างเจ้าหอกระจกนี้นะ เป็นเป็นเหมือนโดมไว้เลี้ยงสัตว์นะครับ ก็ผมไม่แน่ใจว่าผมลงแล้วยังนะ อี พี ที่สามเนี่ย ก็ข้างในเนี่ยผมมีเป็นหมู มีแกะนะครับ มีผึ้ง มีไก่หมดเลยนะ ก็เป็นเมืองเล็กๆข้างในนะครับ มีรังผึ้งด้วยนะ ก็ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ ก็มีประตูข้างหลังด้วยนะครับ แล้วผมได้ใส่รั้วนะ ใส่รั้วเข้าไปเป็นบริเวณของกระถางโดมเนี่ยหมดเลยนะครับ ผมใส่รั้วเข้าไปนะ แล้วก็มีเต็นท์โดมนะ มีเต็นท์โดมสองหลังนะครับ อ่า แล้วก็ที่ผมสร้างเข้ามาเพิ่มเนี่ย คือเครื่องส่งไอเทมนะผู้ชม เอ่อ อี พี ก่อนๆเนี่ยผมยังไม่ได้สร้างเจ้าตัวนี้นะ คือผมไปพบแผ่นดินตรงนี้นะครับ แล้วก็ผมเนี่ยได้ทำการไถที่นะ แล้วก็สร้างเป็นกระท่อมนะครับ แล้วก็มี มีฟาร์มข้าวนะ แล้วก็มี sugar cane นะครับ ก็มีบ่อลาวา infinity นะครับ ก็แล้วผมเนี่ยทำการเอ่อสร้างเครื่องส่งไอเทมนะ ก็คือเราอยู่ตรงนั้นเนี่ย สมมุติเราจะส่งพวกผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์การเกษตรมานะครับ เอ่อเราจะส่งพวกเอ่อข้าวหรือว่าแครอทอะไรแบบนี้มานะ เราก็มาวางไว้ที่ dropper ตรงนี้นะครับ แล้วก็มันก็จะไหลมาเรื่อยๆนะ มาแบบนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ในเต็นท์โดมตรงนั้นนะครับ เป็นจุดรับไอเทมนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยก็จะทำให้เราสะดวกนะ เราไม่ต้องขนของที่เยอะๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเอ่อถังขยะนะครับผม เอ่อก็ลงทางนี้เลยนะครับ มันจะเป็นน้ำส่งขึ้นมานะ แล้วก็ลงในกล่องนะครับ นี่ก็ข้างในนะครับมี dropper เยอะๆไปจนถึงสุดนู่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะพาไปชม เอ่อเมืองนะครับที่ผมสร้างไว้อีกที่หนึ่งเมื่อกี้ที่ผมให้ดูมุมสูงนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการสร้างเป็นท่าเรือนะครับ นี่ ท่าเป็นท่าเรือสวยๆแบบนี้คือบรรยากาศกลางคืนเนี่ยสวยมากนะ แล้วก็มีเอ่อทางเดินเล่นตรงนั้นนะครับ แล้วก็มี เอ่อเป็นที่สปานะ ที่ผมทำเป็นสไตล์นี้นะก็คือน้ำมันจะต่ำกว่าข้างบนนะครับ น้ำมันจะประมาณนี้ ก็ขึ้นได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจากที่เมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นทรายนะ มันเป็นทรายหมดเลย ผมก็ทำการ เปลี่ยนให้เป็นสนามหญ้านะครับ แล้วผมจะสร้างเป็นสนามบอลในอนาคตนะ ก็ตอนนี้ยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ ส่วนตรงนี้เนี่ยเมื่อก่อนมันเป็นฟาร์มข้าวนะครับ ผมก็ทำการเปลี่ยนเป็นบ่อปลาเรียบร้อยแล้วนะ นี่ น้ำสะท้อน แบบสะท้อนกับแสงแดดนะ สวยงามมากนะครับ shader นี้ก็ มีเอ่อมีโต๊ะนะครับ มีเอ่อกองไฟด้วยนะครับ ส่วนทางเดินอะไรแบบนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ฟาร์มสัตว์อะไรก็ยังเหมือนเดิมนะ แล้วก็ในส่วนของสะพานนะครับ สะพานคือเป็นสิ่งแรกที่ผมสร้างใน อี พี หนึ่งเลยนะ ผมสร้างสะพานนี้ก็ยังคงรักษาไว้เหมือนเดิมนะครับ ไม่ไปไหนนะ ต้นคริสต์มาสนะเมื่อ คริสต์มาสเมื่อประมาณสองปีที่แล้วนะครับ ผมได้ทำการสร้างไว้ก็ยังอยู่นะครับ ไม่ได้ทำลายนะ ส่วนพื้นที่ตรงนี้เนี่ยผมได้ทำการไถหมดเลยนะ ผมทำเป็นขั้นบันไดไว้นะครับ ในอนาคตเนี่ย ก็อาจจะสร้างเป็นสถานที่ อะไรสักแห่งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ยังคิดไม่ออกนะ ส่วนฟาร์มต้นไม้เนี่ย อี พี สองนะที่ผมได้สร้างเนี่ย ยังอยู่นะครับ ฟาร์มต้นไม้เนี่ยมีหมดเลยนะครับ แล้วก็สถานีรถไฟนะครับ สถานีรถไฟก็มีนะครับ มีสามรางแบบนี้นะ แล้วก็ออกมาเป็นรางเดียวนะครับ ก็เลียนแบบแบบของจริงเลยนะ มีอุโมงค์เข้าไปแล้วก็จะไปทะลุฝั่งนู้นนะครับ เอ่อ มันจะไปทะลุประมาณนั่นนะครับ สีม่วงๆนะครับ ก็คือสถานีรถไฟก็เดินมา ตรงสถานที่นี้นะครับ ก็เนี่ยที่มันห่างจากบ้านนะครับ คือเป็นกระท่อมที่ผมมาสร้างไว้นะ นี่นะครับ ก็มีเอ่อพวกอุปกรณ์ทำการเกษตรต่างๆอยู่ในเต็นท์นะครับ เต็นท์ก็สร้างแบบหลังเล็กๆนะ ส่วนที่ตรงนี้เนี่ยผมก็เพิ่งไถนะ สังเกตได้จากใบไม้เนี่ยยังยังร่วงไม่หมดเลยนะครับ แล้วก็มี มีเอ่อ shelf ด้วยนะครับ shulker box นะก็ใส่ของไว้นะครับ ส่วนฟาร์ม sugar cane นะครับ ผมก็ได้สร้างไว้นะครับ เป็นแบบเอ่อห้าแปลงนะ ก็มีฟาร์มตรงนี้นะ เป็นฟาร์มข้าวนะครับ ฟาร์มข้าว ฟาร์มบีทรูท แครอทนะ แล้วก็มันฝรั่งนะครับ ก็เป็นระบบแบบเก็บด้วยมือนะ ไม่ได้ทำแบบอัตโนมัตินะครับ ก็ทำแบบสวยงามนะ เน้นสวยงาม เพราะว่าเมืองนี้เนี่ย ผมไม่ได้สร้างเพื่อเอาชีวิตรอดอยู่แล้วนะครับ นี่ก็ สร้างแบบสวยๆเลยนะครับ ส่วนเมื่อเราเดินเข้ามาเนี่ยนะ ก็จะพบกับทางเดินที่แบบสวยๆเลยนะครับ แล้วก็มีมีกรงกรงหมีนะครับหมีขั้วโลกมาแบบมาเลี้ยงแบบหน้าร้อนเลยนะท่านผู้ชม คือเมื่อก่อนตรงนี้นี่มันเป็นบ่อลาวานะ แล้วผมก็ ทำของหล่นบ่อยๆนะครับ ผมก็เลยปรับปรุงนะ ผมคิดว่ามันไร้ประโยชน์นะเป็นลาวาก็เลย เอ่อทำเป็นกรงหมีขั้วโลกดีกว่านะครับ เรามีต้นไม้นะ ส่วนตรงนี้เนี่ยนะเป็นกระท่อมนะครับ เป็นบ้านเห็ดที่ผมได้สร้างไว้คือปลูกเห็ดขึ้นมาแล้วก็ตกแต่งเพิ่มนะครับ ข้างในก็ ไม่มีอะไรมากนะ มีแค่เตียงนอนโต๊ะคราฟแล้วก็เตาอบนะครับ ส่วนพวกที่เก็บของต่างๆก็เป็น shulker box หมดเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ข้างในก็ดูสวยงามนะครับ พออยู่ได้นะ อ่า นี่เป็นบ้านหลังเล็กๆแบบนี้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยก็เป็นสถานที่แห่งแรกเลยนะที่ผมสร้างเป็นเอ่อ เป็นโรงไม้นะ แล้วก็มีหลังคานะครับ พวกนี่นะครับ พวกที่ส่งไอเทมก็จะอยู่ในนี้นะ นี่นะครับที่เรา จะส่งของ สมมติผมจะส่งเตียงนอนเนี่ยนะ ผมกดปุ๊บ มันก็จะไปโผล่อีกฝั่งที่ผมได้ดูเมื่อกี้นะครับ พวกนี้ก็เป็นที่เก็บของนะ แล้วก็มีพวกอุปกรณ์ต่างๆก็เหมือนกันนะครับ จะประมาณนี้นะครับ ถ้าให้ดูคร่าวๆเนี่ยนะ ก็ ในส่วนของ ป่าตรงนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการปรับปรุงนะ ติดไฟแล้วก็ เอ่อให้แสงสว่างทั้งหมดเลยนะครับ ก็ไถที่ให้มันสวยงามนะให้มันดูโล่งๆหน่อยนะครับ ส่วนสถานีรถไฟนะก็ต้องเดินขึ้นมานะครับ ยังไม่ได้ทำทางเดินให้ดีนะ ก็จะไปโผล่ฝั่งนู้นนะครับ ส่วนบ้านหลังนี้เนี่ยคือน้องผมสร้างไว้นะ ตอนนั้นผมเล่นออนไลน์กับน้องนะครับ แล้วก็น้องผมสร้างบ้านหลังนี้ไป ก็ข้างในก็ไม่มีอะไรนะครับ มีพวกกล่องเก็บของแล้วก็ที่นอนนะ เป็นบ้านไม้นะ ก็ไถที่ไว้หมดเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับสถานีรถไฟคือแบบนี้เนี่ยผมตั้งใจสร้างให้แบบ แก้เบื่อนะ คือเล่นไปเรื่อยๆ สร้างเมืองสะสมเอ่อความสวยงามไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าใครอยากให้ผมแจก map เนี่ยก็กดไลค์ถึงหนึ่งร้อยไลค์นะ เดี๋ยวผมจะแจก map นะครับ ส่วนตรงนี้นะ ตรงนี้เนี่ยผม กำลังทำการปรับปรุงหน้าดินอยู่นะครับ จากที่มันเป็นภูเขาแบบนี้เนี่ย ผมได้ทำการไถนะครับ ตอนนี้ก็ยังไถไม่หมดอยู่นะ ผมจะสร้างเป็นเอ่อ ผมก็ยังไม่แน่ใจนะ จะสร้างเป็นฟาร์มอะไร แต่ว่าที่ผมเล็งไว้เนี่ยคือฟาร์มฟาร์มเหล็กนะครับ ผมอาจจะสร้างฟาร์มเหล็กตรงนี้นะครับ ก็ ต้องไปหาวิธีสร้างมาก่อนนะ พอดีผมไม่ได้เอาชีวิตรอดนานมากแล้วนะ ก็ผมสร้างพวกฟาร์มอัตโนมัติไม่ค่อยเป็นนะครับ ก็พยายามดูมาอยู่นะ เนี่ยตรงนี้ก็เดี๋ยวเราไถที่ไปเลยนะครับ ไหนๆก็มา ดูตรงนี้แล้ว ก็น่าจะใช้พื้นที่เยอะอยู่นะครับ เพราะว่าเป็นฟาร์มขนาดใหญ่เลยนะ ที่ผมตั้งใจจะสร้างเนี่ย นะครับ ก็ เวลาว่างๆนะผมก็จะไถนะ ถามว่าทำไมผมไม่ระเบิดนะ พอระเบิดเนี่ยดินมันจะเสียหมดเลยนะครับ ก็ต้องมานั่งปรับหน้าดินใหม่คือมันขี้เกียจนะ ก็ผมคิดไว้นะเราจะไถประมาณนี้นะครับ เพื่อจะสร้างฟาร์มเหล็กนะ ก็ตรงนี้ก็รอดูในอนาคตแล้วกันนะครับ ก็ ผมเนี่ยไม่ค่อยได้เล่นนะ Minecraft ถ้าพูดถึงก็คือผมหายไปหลายหลายเดือนมากนะสำหรับเกมนี้เนี่ย แต่ผมก็ยังไม่ได้ทิ้งนะครับ ยังเล่นอยู่นะ ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า ก็ เป็นฟาร์มเหล็กในอนาคตนะที่ตั้งใจไว้ ส่วนในน้ำเนี่ยตรงนี้ก็เป็นอุโมงค์ไว้ส่งไอเทมนะครับ ที่ส่งไปตรงจุดตรงนั้นนะครับ นี่ถ้ามองจากมุมนี้คือเมืองสวยมากนะ มีสะพานนะ แล้วก็ เนี่ยมีสวนตรงนี้นะ เป็นเหมือนที่พักผ่อนเลยนะครับ ถ้าเล่นเอาชีวิตรอดเนี่ยคือ สบายเลยนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสถานที่ที่ผมได้ทำไปเพิ่มก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ แต่ที่ผมชอบที่สุดเนี่ยคือฝั่งนี้นะครับ คือฝั่งเมืองฝั่งนี้เลยผม แบบอยู่แล้วมันสบายตานะเวลาเล่นนะ แต่ว่าฝั่งนี้ผมก็ ไม่ค่อยได้อยู่เลยนะครับ แต่ต้นไม้ตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะเกะกะนะ ผมคิดว่าผมจะทำลายอยู่นะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเป็นฟาร์มข้าวที่ทุกคนเคยเห็นนะครับ ก็ได้เปลี่ยนเป็นบ่อปลาแล้ว แต่ว่าใส่ปลาไปปุ๊บแล้วก็ปลาปลาโลมาผมลองใส่ดูนะมันหายหมดเลยนะมันกระโดดออกนะ ก็จะประมาณนี้ ส่วนฟาร์มวัวฟาร์มแกะฟาร์มหมูนะครับ ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ ก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะหลังจากนี้ก็ คิดว่าน่าจะมาลง Minecraft สร้างเมืองบ้างแล้วนะครับ ถ้าไม่ลงเลยเดี๋ยวคุณผู้ชมจะถามหานะ ไม่ได้ลงหลายเดือนมาก ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ สุดยอดเลย เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศกลางคืนนะว่าสวยแค่ไหนนะ ก็ เดี๋ยวลองปรับเป็นกลางคืนดูนะ อ่า นี่นะครับ ก็กลางคืนนะครับโอ้โหค่อนข้างจะสวยเลยนะ นี่ เดี๋ยวเราไปดูที่เมืองฝั่งนี้นะครับ นี่กลางคืนคือผมชอบบรรยากาศมาก shader นี้นะ ทำออกมาได้ดีเลยนะครับ แล้วก็ฟรีด้วยนะ ถ้าใครอยากเล่นนะครับ เป็นเอ่อ shader ตัวนี้เลยนะครับ ก็ลองหาโหลดมาดูนะ ภาพค่อนข้างที่จะสวยนะครับ นี่กลางคืนคือแบบ แสงไฟจากท็อตเนี่ยนะครับ ก็ สวยงามนะครับ นี่ คือเป็นบรรยากาศแบบน่าอยู่มากนะ คือแบบอยากทะลุในชีวิตจริงเข้าไปอยู่ใน Minecraft เลยนะ คือน้ำเนี่ยสะท้อนกับไฟเลยนะครับ คือค่อนข้างที่จะสวยงามเลยนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ เอาเป็นว่าแค่นี้แล้วกันนะสำหรับการมาอัปเดตสิ่งต่างๆในการสร้างเมืองนะ ก็ ถ้าใครอยากให้ผมทำอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็หวังว่าผมจะ ทยอยลงคลิปใหม่ๆเรื่อยๆนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยช่องผมก็ หนึ่งพัน ซับแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่คอยติดตามคอยให้กำลังใจตลอดนะครับ แล้วก็พบกันใหม่นะกับ Minecraft สร้างเมือง อี พี หน้านะครับ ก็ผมจะสร้างอะไรนั้นคอยติดตามรับชมกันดูนะครับ ก็สำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ